เหมือนกันครับตัวของสระว่ายน้ำก็เหมือนกันตัวของสระว่ายน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่าสระว่ายน้ำลูกนั้นเนี่ย ปริมาตรในการรับน้ำเนี่ย ไม่เกิน100ลูกบาศก์เมตร ครับสวัสดีครับครับ EP นี้ผมจะเล่า เรื่องของสระว่ายน้ำให้ฟังครับมันมีคำถาม ที่ถามเข้ามาหาผมเนี่ยค่อนข้างเยอะ ในงานที่ผมไป เป็นที่ปรึกษาแล้วก็ ไปออกแบบ บ้านพักอาศัย คือหลังๆเนี่ยมันมีความนิยมในเรื่องของ การ สร้างบ้านหนึ่งหลังเนี่ยก็มีความต้องการที่จะทำสระว่ายน้ำ มากขึ้นโดยเฉพาะลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติจะชอบมากครับอยากมีสระว่ายน้ำ สักลูกหนึ่งที่อยู่ในบ้านที่เป็นส่วนตัวที่เป็น private ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคำถามที่ผมเจอครับว่าสระว่ายน้ำ ระบบของสระว่ายน้ำมีกี่ระบบ ซึ่งอันนี้ก็ตอบได้เลยว่า หลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่2ระบบก็คือเป็น ระบบ skimmer กับ ระบบน้ำล้น ความต่างของมันก็คืออย่างนี้ครับว่า ตัวของระบบ skimmer เนี่ยเขาจะไม่มี surge tank ส่วนตัวของ สระที่เป็นระบบน้ำล้นเนี่ยหรือ overflow เนี่ยเขาจะมี surge tank ลักษณะการทำงานก็จะต่างกันไปอันนี้ผมก็จะเล่าคร่าวๆให้ฟัง แล้วก็ตัวของแต่ว่าในเชิงของความประหยัด ในเชิงของการดูแลรักษาเนี่ยของ skimmer เขาก็จะดูแลรักษาง่ายกว่าแล้วก็การก่อสร้างสระที่เป็นสระคอนกรีตหรือว่าสระที่เป็นพวกไฟเบอร์หรือว่าอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะง่ายกว่าการดูแลรักษาก็จะ ต้นทุนก็จะง่ายกว่าก็จะน้อยกว่าไอ้ตัวสระที่เป็นระบบ Overflow เพราะว่า Overflow เนี่ย มันต้องในการก่อสร้างก็จะซับซ้อนกว่า แล้วก็เพราะว่าด้วยความที่เขามีตัวของ Surge Tank เพิ่มขึ้นมาของ Overflow นะครับ คราวนี้มันก็มีคำถามต่อไปว่า แล้วสระ แต่ละลูกเนี่ยในระบบกรองของสระเนี่ยในเครื่องกรองของสระเนี่ยในที่เขานิยมกันเนี่ย เขามีระบบ มีกรองสำหรับกรองน้ำให้สะอาดเนี่ย กี่ประเภทกันแน่ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยที่ผม เจอนะครับในช่วงที่ทำงานมาเนี่ยมันก็จะมีอยู่3ประเภทด้วยกัน ก็คือ กรองที่เป็นกรองทราย หมายถึงว่ากรองน้ำที่เป็นกรองทรายหลังจากที่เรากรองแล้วก็ปล่อยน้ำกลับไปที่สระเนี่ย ตัวเนี้ย ราคาเขาก็จะค่อนข้างที่จะถูกหน่อย การดูแลรักษาก็จะง่าย แต่ว่าในเรื่องของความสะอาดอาจจะไม่ได้ถึงกับ 100% แต่ว่าก็เป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่าในการดูแลรักษาเนี่ยมันก็จะง่ายกว่าในระบบของ กรองที่เป็นกรองทราย ตัวที่สองที่เขา นิยมกันก็คือตัว กรองผ้า ตัวนี้ราคามันก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนึง แต่ว่าในการดูแลรักษาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ยากหน่อย เพราะว่าตัวของกรองผ้าเนี่ย เวลาเราทำความสะอาดหรือว่าอะไรพวกนี้เราต้องถอดออกมาล้างเพื่อที่จะทำความสะอาดของเขา แล้วก็ถ้าเกิดว่าระยะเวลาใน การใช้ กรองผ้าเนี่ยมันก็จะมีระยะเวลาที่มันมีการสึกหรือว่าหมดอายุเนี่ย เร็วกว่าไอ้ตัวกรองทราย ตัวที่3ครับกรองตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวกรองที่เป็นกระดาษ หรือฟิลเตอร์ ตัวนี้จะทำให้สระเนี่ยสะอาดมากที่สุดเลย น้ำเนี่ยสะอาดมากที่สุดเลย เพราะว่า ตัวนี้ ด้วยความที่ราคามันค่อนข้างสูง แล้วก็การดูแลรักษาก็ ซับซ้อนแล้วก็ ต้องรักษาต้องคอยดูต้องหมั่นดูบ่อยหน่อย แต่ว่าคุณภาพของเขาจะดีมาก แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยเป็นที่นิยม ซึ่ง ตามตลาดบ้านเราเนี่ยที่ผมไปทำงานไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นผู้ออกแบบ ด้วยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ใช้เป็นกรองทราย เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยไอ้ตัวกรองทรายเนี่ยมัน ระบบที่มันเป็นกรองทรายเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะ เราเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยสามารถที่จะดูแลรักษาตัวของ สระ บำรุงรักษาเองได้ครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะไม่ซับซ้อน แล้วมันมีคำถามที่เป็นยอดฮิตเลย อีกคำถามหนึ่งที่ผมฟังแล้วผมก็อึ้งเหมือนกันนะครับว่า ทำไมมันถึงมีคำถามแบบนี้ โดยเฉพาะต่างชาติก็แล้วกัน เพราะว่า เขาก็มองว่า safety ในเรื่องของ safety เนี่ยในการทำสระว่ายน้ำเนี่ย ระบบในการ safety เนี่ย มันต้องทำยังไง เพราะว่าอย่างในสระเงี้ยเราก็จะมีพวกไฟแสงสว่าง มีดวงโคมมีอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นหลอด LED พวกนี้ครับ แล้วก็ยิ่งพวกเปลี่ยนสีสลับสีได้อะไรประมาณนี้ครับ พวกนี้ แต่ว่าตัวของระบบจริงๆเนี่ยเขาจะมีตัวป้องกันครับว่า เพื่อที่จะไม่ให้ ระบบเนี่ยมันมีปัญหากับตัวของสระหรือว่าน้ำ หรือว่าด้วยความที่น้ำกับไฟเนี่ย มันไม่ถูกกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเกิดไฟช็อตไฟอะไรพวกนี้มันเป็นอันตรายต่อผู้ใช้หรือว่าเจ้าของที่จะลงไปเล่นน้ำตัวของไฟเนี่ยครับเขาก็จะมีตัวควบคุมว่า ไฟที่เอามาใช้กับสระว่ายน้ำเนี่ยไม่ว่าเป็นพวกดวงโคมหรือว่าอะไรพวกนี้ ก็จะอยู่ที่ 12-14 โวลต์ ก็คือมันจะไม่เป็นอันตรายกับคนมันไม่เป็นอันตรายถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุอุบัติเหตุขึ้นมาอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ เรามั่นใจได้เลยว่า โปรแกรมหรือว่าดีไซน์การออกแบบของเขาเนี่ยในระบบเนี่ยเขาทำมาเพื่อป้องกันเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะแล้วก็ไอ้พวกสายไฟอะไรพวกนี้มันก็จะมีสายไฟที่เป็นสายไฟที่ กันชื้นได้ดี เวลาแช่น้ำ ก็ มีการป้องกันมีการกันชื้นมีฉนวนหุ้มอะไรพวกนี้ครับซึ่งพวกนี้เราต้องดูดีๆนะครับว่าเวลาเราตรวจที่จะรับสระว่ายน้ำหรือว่าตรวจงานหรือว่าอะไรพวกนี้เราก็จะเห็นว่า อุปกรณ์พวกนี้ มันมีค่าของมันอยู่ ที่เราต้องคอยดูครับ ก็วันนี้มาเล่าเรื่องที่เป็น สิ่งที่บางคนที่มีความกังวลในเรื่องของการทำสระว่ายน้ำเพราะว่า สระว่ายน้ำเนี่ยเป็นที่นิยมมากครับอย่างเมืองหัวหินที่ผมทำงานเนี่ย โครงการแทบจะทุกโครงการบ้านแทบจะทุกหลัง ก็จะมีสระว่ายน้ำเป็นของตัวเองครับ แล้วคำถามสุดท้ายเป็นคำถามที่ยอดฮิตมากเลยที่ผมฟังแล้วผมก็ ก็จริงนะว่า อย่างบ้านหนึ่งหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะมีสระว่ายน้ำเนี่ยในการทำสระว่ายน้ำลูกหนึ่งเนี่ย เราต้องขอใบอนุญาตไหม มันมีกฎหมายอยู่อย่างนี้ครับว่าเหมือนกันเลยว่ากับการสร้างบ้านเนี่ยครับถ้าเกิดว่าการสร้างบ้านเนี่ยมันเหมือนอย่างนี้ครับว่าสร้างบ้านนี่ถ้าเกิดว่าพื้นที่ใช้สอย ไม่เกิน150ตารางเมตรอันเนี้ยเราไม่ต้องให้มีสถาปนิกเซ็นไม่ให้มีวิศวกรเซ็นก็ได้เราก็เอาแบบไปขอใบอนุญาต ปลูกสร้างบ้านได้เลยครับ เหมือนกันครับตัวของสระว่ายน้ำก็เหมือนกันตัวของสระว่ายน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่า สระว่ายน้ำลูกนั้นเนี่ย ปริมาตรในการรับน้ำเนี่ย ไม่เกิน100ลูกบาศก์เมตร ต้องบอก100ลูกบาศก์เมตรนะครับถ้าเกิดว่าเกิน100ลูกบาศก์เมตรเขาจะถือว่าเป็นหนึ่งอาคาร ถ้าเกิดว่าเกิน100ลูกบาศก์เมตรเราต้องขออนุญาตปลูกสร้างต้องขออนุญาตในการทำสระว่ายน้ำ ด้วยความที่เขาถือว่า ตัวของรับปริมาตรของน้ำ100ลูกบาศก์เมตรเนี่ยเขาถือว่าเป็นอาคารหนึ่งหลังครับ แต่ถ้าเกิดต่ำกว่า100ลูกบาศก์ เมตร เราก็ไม่ต้องทำการขออนุญาตเราก็สร้างได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น สระที่เป็นสระคอนกรีตไม่ว่าจะเป็นสระที่เป็นสระหล่อสำเร็จพวกไฟเบอร์หรือว่าพวก พวก พลาสติกอะไรพวกนี้ครับที่เราเอามาทำยกขึ้นมาติดตั้งเลยอะไรประมาณนี้ซึ่งตรงนี้ครับคือหลักง่ายๆก็คือเขาจะดูที่ ปริมาตรในการรับน้ำครับ ก็ วันนี้เล่าสู่กันฟังว่าในการทำสระว่ายน้ำหลักๆแล้วเนี่ย มีอะไรบ้างครับ ก็สำหรับวันนี้ ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ